สามเทศกาลสุดโหดของประเทศอเมริกา รับรองว่าคุณต้องหลอนจนคืนนี้ไม่กล้านอนแน่ๆ หลังจากดูคลิปจบแล้ว ช่วยกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันหน่อย ว่าคุณอยากเล่นเทศกาลไหนที่สุด เทศกาลที่หนึ่ง Zombie Walk ขบวนผีดิบเดินทั่วเมือง ผู้เข้าร่วมหลายพันคนจะแต่งหน้าเป็นซอมบี้สุดน่ากลัว มีเลือดปลอม เลือดไหล ตาแตก บางเมืองมีการจัดแข่งการไล่ล่าผีซอมบี้ เด็กบางคนกลัวจนร้องไห้ แต่ผู้ใหญ่กลับสนุกสุดๆ เทศกาลที่ สอง เป็นเทศกาลแข่งกินฮอทดอกแบบโหดขั้นสุด ผู้เข้าแข่งขันต้องกินฮอทดอกให้ได้มากที่สุดในเวลา สิบ นาที แชมป์โลกอย่างโจอี้เชดนัทเคยกินได้ถึง เจ็ดสิบหก ชิ้น ในเวลาเดียว การแข่งกินอาจดูตลก แต่มีความเสี่ยงอันตราย เช่นสำลักช็อก หรือแน่นหน้าอกจนเสียชีวิต เทศกาลที่ สาม เทศกาลวิ่งฝ่าทางวิบากสุดโหด ผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านด่านสุดโหด เช่น คลานใต้ลวดไฟฟ้าแรงสูง กระโดดลงน้ำเย็นจัด ลุยโคลนลึกระดับอก มีคนได้รับบาดเจ็บทุกปี แต่พวกเขาก็ชอบ เพราะมันเป็นการท้าทายชีวิตที่แสนจะน่าเบื่อ